จริงๆ ถ้าเวลาที่เราสูญเสีย เราจะไม่รู้หรอกว่าเราจะต้องมีวิธีการอะไร ถ้าถามตอนนั้นเรายังเด็กมากนะแบบ20กว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นรับไม่ได้แต่ไม่รู้ตัวว่ารับไม่ได้ เฮ้ยช่วงที่เศร้าคือแบบมันเศร้าเยอะเกินอ่ะมันจนมันไม่ healthy แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำงานควบคู่กับผู้เชี่ยวชาญได้ มันค่อนข้างยากนะคะ มันค่อนข้างโหดร้ายเนาะมันค่อนข้างเป็นอะไรที่แบบเหมือนเอาเรามาเผชิญหน้ากับความจริงอ่ะอย่าคิดว่าทำเสร็จปั๊บแล้วเราจะรู้สึกดีนะคะ กระบวนการ heal หรือกระบวนการที่ทำให้เราดีขึ้นน่ะในระหว่างทางอ่ะมันไม่ได้แบบสนุกสนานเพลิดเพลิน
มันมีจากเป็นกับจากตายเนอะ
อืม
ครูเปิ้ลว่า ถ้าให้เลือกจากเป็นหรือจากตาย
ว้าย <laughs> มันต้องเลือกเลยเหรอพี่
แบบไหนที่แบบรู้สึกว่าจะจัดการง่ายกว่า
คุณกำลังอยู่กับ Rocket Mind Empower Your Mind Embrace Your Journey พลังใจดีชีวิตก็พุ่งทะยาน
การสูญเสียเป็นเหตุการณ์ที่หลีกเลี่ยงกันไม่ได้นะครับไม่ว่าใครก็ต้องเจอทั้งนั้นในชีวิตนี้ไม่ว่าจะเป็นสูญเสียคนที่รักหรือสูญเสียคนที่รู้จัก ก็ตาม เราก็ต้องเจออยู่ดีครับดังนั้น เราจะรับมือกับมันยังไงถ้าเราเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นกับคนใกล้ตัวหรือคนในครอบครัวหรือคนที่เรารัก วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้ครับผมอาจจะ Rocket Ranger ครับ
ครูเปิ้ลจาก My Center Thailand ค่ะ
สวัสดีครับครูเปิ้ล
สวัสดีค่ะ
เคยสูญเสียคนที่รักไหมครับ
เคยค่ะ เป็นระยะระยะเลย
เป็นระยะระยะด้วย
ตั้งแต่เด็กๆ
ก็ตามอายุอะเนาะ
ใช่อ่ะค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ก็ถูกอีก ก็คือจะมีแบบเป็นเพื่อนเพื่อนสนิทสองคนเลยค่ะ ที่เป็นเพื่อนรักเลย
โอ้
รักแบบติดตัว ถ้าพูดชื่อเขาก็ต้องพูดชื่อเรา พูดชื่อเรา พูดชื่อเขา สมมติถามว่าเปิ้ลไหน
อืม
เปิ้ลน้ำมนต์อย่างเงี้ย
อ
น้ำมนต์ไหืนน้ำมนต์เปิ้ลก็คือเพื่อน
ม อืม
เปิ้ล L L เปิ้ลคือแบบคู่หูก็คือสูญเสียทั้งสองคนเลยค่ะที่เป็นเพื่อน
ที่เป็นเพื่อนรัก
ใช่ใช่ใช่
การสูญเสียมันก็เป็นเรื่องปกติถามพี่เปิ้ลก่อนตอนนั้นน่ะ
อืม
ที่สูญเสียเรารับมือกับมันยังไง
ก็อยู่กับมันแบบเบลอๆเนาะจริงๆถ้าเวลาที่เราสูญเสีย เราจะไม่รู้หรอกว่าเราจะต้องมีวิธีการอะไรแต่เราก็จะอยู่กับมันไปเรื่อยๆในแบบที่ค่อยๆอยู่กับมันไปในแต่ละวัน
อืม
ถ้าถามตอนนั้นเรายังเด็กมากนะแบบ20กว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นรับไม่ได้แต่ไม่รู้ตัวว่ารับไม่ได้เพราะว่า
อืม
step ของการยอมรับเนี่ยมันมีต้อง5 step เนี่ยมันเป็น 5 step of grief เนาะ
อืม
กว่าคนจะมาถึงขั้นยอมรับเนี่ยมันโอ้กว่าจะช่วงแรกมันจะกึ่งฝันกึ่งจริงจริงเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเริ่มโกรธเริ่มโทษตัวเองว่าแบบเฮ้ยเราผิดอะไรใครทำผิดอะไรมีใครไม่ดูแลเพื่อนเราให้ดีไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มเป็นการต่อรองว่าเอ๊ะหรือว่าเขาจะกลับมาหรือว่ามันจะทำอะไรได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วมันถึงจะเริ่มเศร้า step ที่4ว่าแบบเฮ้ย เริ่มเศร้าแล้วเริ่มแบบเธอหายไปแล้วแล้วก็สุดท้ายมันถึงจะยอมรับแต่ว่าตอนนั้นเราไม่รู้ตัวว่ามันผ่าน step นั้นนะ
อันนี้ก็คือ Five Stage ก็คือไปดูได้ในคลิปความสัมพันธ์ toxic
ใช่ค่ะคนที่กำ
อันนี้ที่อธิบายไว้
ใช่เพราะว่าอันนั้นมันคือการ move on เนอะอันนี้ก็เหมือนกันเพราะว่าการสูญเสียมันมีทั้งจากเป็นจากตาย
อือฮึ อือฮึ
อันนี้ก็คือมันคือการแยกจากสิ่งที่เรารักและการพลัดพรากเนอะจากสิ่งที่เรารู้สึกรักแล้วก็ผูกพัน
อือฮึ อืมอืมอืมก็เป็นธรรมชาติ
ใช่ใช่ตอนนั้นก็อยู่มาเรื่อย
ยังไงก็ต้องเจอนะครับเหตุการณ์ที่ว่าพลัดพรากจากของอันเป็นที่รัก
ๆใช่แล้ว
ที่พึงพอใจ
ใช่ใช่
มันก็เป็นหนึ่งในความทุกข์ที่เราต้องเจอในชีวิตนะครับทุกข์สมุทัยนิโรธมา
ใช่ ใช่ค่ะ <laughs> นั่นแหละประมาณนั้น
เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาทีนี้
อืม
เราจะมีวิธีรับมือยังไงครับ
ถ้าเอาตามหลักวิชาการอะคือคนเราจริงๆต่อให้ไม่รับมือนะต่อให้ไม่รับมือเลยนะอยู่ได้
อืม
อยู่ได้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นช่วงสึนามิอะไรที่แบบโหอันนั้นเนี่ยชัดเจนนะเป็นเหตุการณ์ trauma เนาะที่มันมีการแบบพัดของคลื่นยักษ์คนที่สูญเสียจากเหตุการณ์นั้นนะคะสุดท้ายเขาก็ยังอยู่ได้คืออันนี้พยายามจะพูดให้เห็นว่าแม้เหตุการณ์มันจะช็อกหนักขนาดไหนก็ตามเอาจริงๆอ่ะมันได้
อืม อืม
แต่ถ้าต้องการผู้เชี่ยวชาญในการช่วยเหลือเขาก็จะทำ interpersonal therapy ก็คือการบำบัดจากการแยกจาก เป็นการบำบัดเพื่อให้เกิดการปรับตัวแบบ healthy เกิดการยอมรับใน stage ที่กำลังดีกำลังเหมาะไม่แบบ เฮ้ยเสียใจเกินไป
อืม
หรือว่า เฮ้ยช่วงที่เศร้าคือแบบมันเศร้าเยอะเกินอ่ะมันจนมันไม่ healthy แล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะทำงานควบคู่กับผู้เชี่ยวชาญได้อยู่คุยกับนักจิตวิทยานักสุขภาพจิตได้ในระหว่างที่เรากำลังจะ ผ่านจากช่วงที่แยกจาก ไปยอมรับ ค่ะอันนี้มันก็จะมี step ของมันในการทำ interpersonal therapy
แล้วถ้าสมมติว่าเราอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยมีการที่จะรับมือ
อืม
กับเรื่องพวกเนี้ยความเสียใจความเศร้า แบบเนี้ยมีวิธีการยังไงง่ายๆให้เขาไปสามารถทำได้เอง
อืม ถ้าเผื่อว่าใช้กระบวนการตามแบบวิชาการนิดนึงเนาะเอามาใช้อาจจะช่วยได้อย่างน้อยมีโครงสร้างในการพูดคุยหรือถามตัวเอง
อืม
ก่อนอื่นก็ต้องชัดเจนก่อนว่าเรากำลังพูดถึงใคร
อือฮึ
สมมติพี่อาจจะเข้าสู่กระบวนการนี้หรือครูเปิ้ลจะเข้าสู่กระบวนการนี้กับเพื่อนนะคะครูเปิ้ลก็ต้องเขียนมาว่าชื่อคนนี้คือใคร แล้วเราก็จะเห็นชื่อของเขาสมมติเขาชื่อนมแล้วก็จะเขียนมาว่านมนะคะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคืออะไร เป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทมากๆนะคะและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไรโอเคเขาเสียชีวิตอยู่ไหนไหนไหนแล้วก็ต้องเขียนมาอันแรก
อืม
เนี่ยพอเราเห็นอะไรที่มันเป็นลายลักษณ์อักษรอ่ะ มันจะเกิดอะไรพี่อาจคิดว่า
เกิดอะไร
พอเราเห็นแล้วว่าคนนี้ความสัมพันธ์วันนี้เหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นคือ
ก็ได้อ่ะ
อ่านแล้วมันจะยังไงพอเราอ่านแล้วเราเห็น
เข้าใจสถานการณ์เหรอ
ใช่
อืม
เห็นแหละว่ามันคือสถานการณ์นี้
อือฮึ
คือก่อนหน้านี้ อาจจะมีคนมาบอกเรานะ แต่พอเราลองได้เขียนดูเองปุ๊บเราก็จะรู้เลยว่า เอ้ย อ่ะสมมุตินะคะเขาเสียชีวิตในไหนสถานที่ไหนหอพัก ในเวลา 4 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย
มันเขียนรายงานข่าวอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วมันเขียนจากเราเสร็จปั๊บเนี่ยแทนที่เราจะยังอยู่ในกึ่งฝันกึ่งจริงอ่ะมันก็จะพาตัวเองอ่ะดึงตัวเองกลับมาอยู่ที่สถานการณ์ที่เรากำลังจะทำงานด้วย
อืม อืม อืม
เขาบอกว่าจริงๆสถานการณ์แบบนี้มันค่อนข้างยากนะคะมันค่อนข้างโหดร้ายเนาะมันค่อนข้างเป็นอะไรที่แบบเหมือนเอาเรามาเผชิญหน้ากับความจริงอ่ะ
อืม
ถ้าเผื่อว่าเราสามารถทำได้เองหรือเราเขียนเองเนี่ยอย่าคิดว่าทำเสร็จปั๊บแล้วเราจะรู้สึกดีนะคะกระบวนการฮีลหรือกระบวนการที่ทำให้เราดีขึ้นน่ะในระหว่างทางอ่ะมันไม่ได้แบบสนุกสนานเพลิดเพลิน
อืม
เพียงแต่ว่าเรากำลังจะล้างมันกำลังจะดึงตัวเองกลับมาอยู่ในโลกของความเป็นจริงและพยายามที่จะยอมรับมัน
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องทำให้มันเห็นเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็ค่อยๆอยู่กับมันไปถ้าไม่ไหวหยุดได้เสมอ
อืม อื
ถ้าไม่ไหวหยุดได้เสมอเวลาที่คุยกันกับคนที่ครูเปิ้ลคุยด้วยเขาต้องการที่จะบำบัดต้องการที่จะฮีลอะไรอย่างเงี้ยครูเปิ้ลก็จะบอกเสมอเลยว่าบางคำถามที่ถามไปอะค่ะมันอาจจะทำให้รู้สึก
ม
สะกิดนะ แล้วมันก็อาจจะเป็น ทำให้รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อย happy เท่าไหร่มันทำให้คุณแบบย้อนทวนถึงบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่อยากจะคิดถึงมันนะ ถ้าไม่โอเค บอกได้หยุดได้เสมอเลย
อืม
หยุดได้เสมอเลยให้เราอยู่ด้วยกันได้อย่างสบายอกสบายใจเพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์ด้วยอันนี้ก็เหมือนกัน
อืม โอเคก็คือยอมรับก่อนยอมรับกับความเป็นจริงให้ได้ เออก็คือเขียนออกมาเพื่อให้เราได้ realize ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นไปแล้วนะมันเกิดขึ้นจริงๆ
ใช่ เกิดขึ้นจริง
เออแล้วก็เกิดไปแล้วเราต้องยอมรับมัน
ๆใช่ค่ะเพราะว่าเวลาที่เราคุยกับเพื่อนแกต้องยอมรับความจริงนะเว้ยเปิ้ลเขาไม่ได้อยู่กับแกแล้วนะเนี่ยเสียงคนอื่น
อืม เข้าหัวไหม
ไม่เข้า ไม่เข้ามันเราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราเขียนได้เองเนาะ
อืม
step ที่2ก็คือเราต้องมาเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์นี้ก่อน
อืม
ให้เราแบบรู้ตัวรู้ใจเราเลยว่าทำไมเราถึงยังรู้สึกผูกพันอะไรอยู่อะไรเงี้ยเขียนมาเลยว่าข้อดีของการที่คุณได้อยู่กับคนคนนี้มีอะไรบ้าง
อืม
ตอนที่อยู่เนี่ยเขาดูแลเราตลอดตอนที่เราไปกินข้าวเขาก็จะแบบคอยขี่จักรยานมาแล้วก็มารับเราแล้วก็ไปกินข้าวด้วยกันตั้งแต่สมัยเรียนพอตอนที่เราทำงานด้วยกันเราโดนด่าเราโดนวิจารณ์เยอะมากโดนคนแบบรุมทำร้ายทางด้านแบบเรื่องผลงานเรื่องอะไรเยอะมากเขาคือคนที่ปกป้องเราเลยแบบเปิ้ล
อืม
ไม่ว่าคนอื่นจะวิจารณ์ยังไงเราเชื่อเปิ้ลเราพร้อม support เปิ้ล
อืม
เราเขียนออกมาเลยโอ้โหพูดถึงแล้วยังรู้สึกเลยว่า ใช่มันดีจังเลยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆอะค่ะ เขียนออกมาเลยค่ะว่าคุณค่าข้อดีของการอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยมีอะไรบ้าง
อืม
พี่อัดลองไหม ลองคิดไหม คิดถึงสักคนไหม
สักคนเหรอ ก็ได้นะสักคน
ลองคิดถึงสักคนหนึ่งที่ตอนนี้เราไม่ได้แบบอยู่กับเขาแล้ว หรือจะเอาแค่จากลาล่ะ ของเปิ้ลนี่เปิ้ลเอาแบบที่เป็นตายแล้ว พี่อาจจะเอาจากลาไหม มันจะได้เป็นสองคนคู่กันไป
ก็ได้จากลา
เอาจากลาขอชื่อขอนามสมมุติหน่อย
นามสมมุติ ลิซ่า
ลิซ่า ความสัมพันธ์ของพี่กับน้องลิซ่านามสมมุติคือ
เป็นแฟนกัน
เป็นแฟนกันนะคะ
อ่า โอ้ยแค่คิดก็แค่สมมุติก็มีความสุขแล้ว
แล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ
อ่ะ
คิดถึงลิซ่าไหนเนี่ย
อ๋อลีไม่ <laughs> ลิซ่านามสมมุติ
<laughs> เอาลิซ่านามสมมุติพี่ อันนี้คือขั้นแรกเรากำลังจะอยู่ในโลกของความเป็นจริงพี่
อ๋อโอเคไม่ใช่โลกสมมุติใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาโลกจริง
อืม
ชื่อบุคคลที่พี่สูญเสียคือ นามสมมุติ
อ่ะ
ความสัมพันธ์ของพี่และเขาคือ
เป็นแฟนกัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
เหตุการณ์เลิกกัน เลิกกัน
พี่บอกเลิกเขา เขาบอกเลิกเรา
เขาบอกเลิกเราเขาบอกเลิกเรา อืม
เขาบอกเลิกเรา ก่อนหน้านั้นมันเป็นยังไงสถานการณ์เหตุการณ์ที่แบบไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว ไม่เจอกันแล้ว
มันนานแล้วอ่ะมันหลงหลงลืมลืม
อือหือ
เออ เขาไปเรียนต่อ เออแล้วก็ห่างกันไป เออแล้วก็เขาก็บอกเลิกเรา
อือหือ
ประมาณนั้น
โอเค ข้อที่2ส่วนที่2นะ ข้อดีของความสัมพันธ์ในตอนนั้นน่ะมันเป็นยังไง
โอ้ยตอนนั้นดีเพราะว่า ไปรับไปส่งเราด้วยเวลาที่เราแบบไปทำงาน
อืม ค่ะ
ใช่ไหมอยู่ตัวติดกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
24 ชั่วโมงเลยก็ว่าได้
อืม
เออแล้วก็ไปไหนมาไหนด้วยกันคุยกันเข้าใจ ไลฟ์สไตล์ตรงกัน
อืม
อืม
การมีเขาอยู่มันช่วยทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าอะไรเพิ่มขึ้นไหมคะในตอนนั้น
ใช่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 รู้สึกเติมเต็มแบบ
เช่น
เออเป็นตัวของตัวเองนะ
อือฮึ
อ่าได้แบบ ไม่เหงาเวลาทำอะไรก็มีคนเข้าใจ
อา อือฮึ
อืม
โอเคการความสัมพันธ์เนาะมันไม่ได้มีแค่ข้อดีอย่างเดียว
อืม
มันมีข้อเสียด้วย
อือหือ
ในความสัมพันธ์ครั้งนั้นเนี่ยข้อส่วนที่3อะนะคะ เราต้องคิดถึงข้อเสียตอนที่อยู่ด้วยกันด้วยตอนที่อยู่กันมันเป็นยังไงเนาะสมมติว่ามาฝั่งของครูเปิ้ลอย่างเงี้ยมันก็จะมีส่วนที่ เราไม่มีเวลาให้เขานะ เขาเป็นคนที่คุณนมเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างต้องการการใส่ใจ แต่เราเนี่ยเป็นออกอินดี้นิดนึงติดต่อยากอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เขางอนค่ะเขาน้อยใจ
อืม
แล้วก็หลายๆครั้งอะเราก็จะมีความรู้สึกอึดอัดในบางครั้งที่เราต้องดูแลเนาะดูแลความรู้สึก unsensitive ของคนคนนี้พอสมควรเลยอันนี้พอเราพูดถึงข้อที่แบบมันก็มีข้อเสียของความสัมพันธ์เนาะตอนนั้นมันก็มีความอึดอัดในบางช่วงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นข้อไม่ดีของเขานะคะมันเป็นความสัมพันธ์ของคนสองคนที่มันมีจริตสองจริตเนาะที่พออยู่ด้วยกันแล้วมันก็ไม่ได้แบบสวยงาม happy เป็นแบบว่าทุ่งลาเวนเดอร์อันนี้คือ realistic เลยอะเรากลับมามองได้ไหมว่า คนที่เรากำลังคิดถึงเรื่องของการลาจากในครั้งนั้นน่ะจริงๆในช่วงที่เรามีความสัมพันธ์อยู่ด้วยกันน่ะมันมีหลายจุดเหมือนกันนะที่มันไม่ได้โสภาโสภีอะไรสักขนาดนั้น เราเห็นมันไหมพี่อาจเห็นไหม
ถ้าตอนที่ยังอยู่ด้วยกันใช่ไหม
อือหือ
คิดไม่ออกเลย
อ่า
คือตอนอยู่ด้วยกันมัน
อืม
ถ้าอันเนี้ยดีมาก คือเรารู้สึกว่าหนึ่งก็คือทำให้เรามีไฟเราไม่ได้มองเห็นว่ามันเป็นข้อเสียเลยสักอย่างเดียว
อ่าอ่าอ่า
เออมันก็เลยคิดไม่ออกเลย
มันมีทะเลาะไหมคะ
แทบไม่มีเลยอะ
ถ้าแทบไม่มีแปลว่ามันมีบ้าง
มันมีแบบ มันนึกไม่ออกอ่ะมันน่าจะมีแต่ว่ามันนึกไม่ออกว่าคือทะเลาะอะไรหรือว่าเรื่องอะไรคือมัน
อืมอืม
จุ๊บจิ๊บอ่ะ
อืมอืม
มันแบบ งองแงงอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออประมาณไหน
ไม่ได้ถือว่าแบบทะเลาะอะไรกันด้วยซ้ำแค่แบบพ่อแง่แม่งอน
อือหือ
เออก็เลยคิดไม่ออกเลยว่าอันเนี้ยคือถ้าจะให้เห็นจริงๆว่ามันมีข้อเสียก็คือตอนที่แบบตัดความสัมพันธ์ไปหรือตอนเริ่มห่างกัน
ตอนเริ่มห่างกัน
ใช่ใช่ตอนเริ่มไปเรียนต่อ
ความห่างไกลนี่มันเป็นยังไงคะในตอนนั้น
ก็คือมันไม่เหมือนสมัยนี้มันไม่มี
อืม
อินเทอร์เน็ตมันไม่ได้แบบ ครอบคลุมมีโทรศัพท์แบบนี้เนาะ
เรารู้สึกยังไงที่แบบเป็นแฟนกันแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
โอ๊ยอึดอัดทรมาน
อืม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 
อืม ใช่ไหมคุยกันก็ไม่ได้ตลอดค่าโทรศัพท์ก็แพง
ค่ะอืม
อินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้แบบใช้โทรคุยกันได้เหมือนเดี๋ยวนี้
อ่าฮะ
อืม
แล้วเขารู้สึกยังไงเขา happy ไหมในการตอนที่ห่างกันแล้วติดต่อกันยากอืมเขาพูดว่ายังไงบ้างประมาณไหนบ้าง
เขาก็ไม่ happy อย่างเงี้ย ก็ อยากให้เป็นอยู่นู่นด้วยเออ
อืมอืมอืม
แล้วก็เรียนหนักอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เออแต่ผมจำไม่ได้มันนานมากละ
อือหืออือหือ
แต่ก็ตอนห่างกันเนี่ยคือที่มันเป็นข้อเสียที่แบบรู้สึกว่า ไม่เหมือนเดิมกัน
อือหือ
เพราะเวลาก็ไม่ตรงกัน
อ่าโอเค อึดอัดทรมานเนาะรู้สึกว่าเฮ้ยในความสัมพันธ์น่ะถ้ามันห่างกันขนาดเนี้ยมันมีความ มันไปด้วยกันไม่ได้นั่นก็คืออีกภาพหนึ่งของความสัมพันธ์นั้นเนาะตอนอยู่ด้วยกันน่ะมันมีไฟแหละมันเติมอะไรทุกอย่างได้หมดเลย
อืม อืมอืมอืม อืมอืม
แต่ทีนี้พอมันมีช่วงที่มันไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วตอนนั้นมันก็อึดอัดทรมานแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะแบบแก้ปัญหาตรงนั้นได้เลยอะและในสุดท้ายมันก็ต้องเลือกที่จะทรมานต่อไปแบบนี้ปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปอีกนานแค่ไหนหรือว่าเราจะจบความสัมพันธ์นั้นดี
ใช่ใช่
และสุดท้ายเราก็เลือกใครเป็นคนเลือกที่จะจากกันไปคะ
อือฮึ เขาเป็นคนเลือกผมไม่ได้เลือกอะไรเลย
เออเราไม่ได้เป็นคนเลือก
อืม
แต่ว่าเราก็เลือกค่ะการที่ไม่เลือกก็คือการเลือกเหมือนกันก็คือเลือกที่จะยอมรับหรือว่าไม่ได้ไปต่อเราเลือกแล้วแหละเนาะ
อืม อืม อือฮึ
สุดท้ายแล้วของครูเปิ้ลก็เหมือนกันเราก็เจอนะว่าคนนี้เป็นเพื่อนที่คอยปกป้องเราที่สุดแคร์เราที่สุด
อืม
รักเราที่สุดเชื่อในเรามากที่สุดใครร้อยคนจะด่าเราคนนี้เข้าข้างเราแน่นอนต่อให้เราทำเรื่องที่งี่เง่าขนาดไหนก็ตามเขาบอกเขา
อืม
support เราแน่นอน แต่ว่าในความนั้นมันก็จะมีความอึดอัดบางอย่าง ที่เวลาเราอยู่ด้วยกันแหละเรา support เขาเหมือนกัน คือพอเขาเป็นคน sensitive เราก็ต้องใส่ใจในมาตรอันละเอียดอ่อนนั้นนะอย่างสุดความสามารถ
อืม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 
แต่เราก็ไม่ได้เป็นคนที่สามารถที่จะ serve support เขาตรงนั้นได้ มันเลยมีความอึดอัด เพราะฉะนั้นภาพความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเห็นแล้ว ทีนี้คนทั้งบ้านนะคะ เวลาที่เราแบบลาจากจากใครอ่ะให้เราเห็นทั้งข้อดีและข้อเสีย
อืม
ในความสัมพันธ์นั้น เพราะส่วนใหญ่คนที่จากไม่ได้รู้สึกเสียใจมากๆ เพราะจะคิดถึงแต่เรื่องที่ดี
เรื่องดี
แต่มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ มนุษย์เราและโลกของเราและพฤติกรรมทุกอย่างของเรามันเป็นสีเทาๆค่ะ มันเป็น gray area เราสามารถที่จะเห็นตรงนั้นได้จริงหรือเปล่า บางคนเลือกที่จะใส่แว่นสีนั้นตลอดเวลา เอ้ยโลกเราลาเวนเดอร์มาก ตอนมีเธออยู่ แต่พอมีผู้เชี่ยวชาญช่วยแงะช่วยถาม เอ๊ะ24 ชั่วโมงเลยไหมคะ 360 องศาเลยไหมคะ มันมีช่วงไหนบ้างไหมคะที่คุณรู้สึก มีรู้สึกว่าเราห่างเหินกันรู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่าบางอย่าง รู้สึกถึงความอึดอัดบางอย่าง อันนี้คือพูดได้หมดทั้งกระทั่งแม้กระทั่งเป็นผู้มีพระคุณนะแม้กระทั่งเป็นคนที่เรารู้สึกแบบรักมากเราก็สามารถ
อืม
ใส่แว่นที่ใสขึ้นได้นะคะสามารถมองเห็นความเป็นจริงได้ว่าในความสัมพันธ์นั้นมันไม่ได้โสภา 100%เนาะ
อืม
ทีนี้ถ้ามีโอกาสจะบอกกับเขาตอนนี้ที่เราได้จากกันแล้วแหละเราจะบอกกับเขาว่าอะไรเราจะถ้าเขาอยู่ตรงนี้เลยอ่ะจะพูดกับเขาว่าอะไร
พูดได้เหรอครับ
ถ้าเป็นของผู้เปิ้ลเขาก็จะบอกว่าก็ขอบคุณนะที่เกิดมาอยู่ด้วยกันช่วงเวลาหนึ่ง
อืม
แล้วก็การจากกันมันเหมือน lost and found เนาะการที่เราสูญเสียเขาไปมันก็ทำให้รู้ว่าเราก็เดินหน้าต่อได้อ่ะ
อืมอืม
แต่ก่อนเราเข้าใจว่า หุยถ้าเราไม่มีเขามันจะเป็นยังไงเนี่ย
อ่าอ่าอ่าใช่
แต่พอเรา lost เขาไปแล้วก็ found ว่า เราก็เห็นว่า เราก็เดินมาได้ดีนะแล้วก็ขอบคุณในช่วงเวลาหนึ่งที่เราถูกเรียกร้องความแบบใส่ใจขั้นสุด
ใช่
เพราะว่าเรารู้แล้วว่าพอเรามีลูกเราได้ใช้ก้อนนั้นอะ
อืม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 
มันเข้ามาเลินนะเพราะนั้นก็ขอบคุณแหละ
อืมจริงๆของผมอ่ะ มันไม่ได้อะไรแล้วเพราะว่าทุกวันนี้ก็เป็นเพื่อนกัน
อืม
ปกติ
อ่า
เจอหน้าก็ทักทายคุยกันก็คุยกันได้ปกติ
อือหือ
ก็เลยแบบแต่ว่าถ้าให้ย้อนคิดถึงความรู้สึกตอนนั้นที่แบบมัน
อือหือ
hurt หนักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
เหมือนที่บอกว่ามันเริ่มจากการที่ว่า ตอนทำใจได้มันคือก็เริ่มมาจากการที่ยอมรับได้ก่อนว่าเหตุการณ์มันคืออะไร
อืม อือหือ
เออมันจริงแล้วนะมันเริ่มจริงไม่กลับแล้ว
อืมจริงละ อืมไม่กลับแล้ว
เขาไปแล้วไม่กลับแล้วมีผัวใหม่ไปแล้วด้วยอันเนี้ย
อืม <laughs>
อืม
อืมอยู่กับความเป็นจริงแล้ว
ใช่
ส่วนที่5ค่ะคุณอยากพกอะไรไว้กับตัวจากความสัมพันธ์นั้นฟังแล้วยากนิดนึงนะมันแปลจากตำราฝรั่งเนาะ สิ่งที่คุณได้ค้นพบหรือเรียนรู้จากคุณค่าของความสัมพันธ์ในครั้งนั้นน่ะการที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วอ่ะมันทำให้คุณเนี่ยได้รับอะไรได้เรียนรู้อะไรแล้วคุณจะเอาสิ่งนั้นน่ะ เป็นคุณค่าที่ติดตัวคุณไปใช้ มีอะไรบ้าง
ไม่คาดหวัง
การไม่คาดหวัง
คือคนเราไม่ได้เจ็บจากความ รัก
อืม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 
ใช่ไหม เออมันเจ็บจากการคาดหวังมากกว่าว่ามันจะต้องถูกการตอบรับ
อืมอืมอืม อืม อืม คุณค่าในสิ่งที่พี่เปิ้ลได้เนาะจากการที่ได้คบกับเพื่อนคนนี้เนาะแล้วเขาก็ได้ไปแล้วแล้วก็จะพกตรงเนี้ยกลับไปก็คือความสามารถในการบอกตัวเองว่าเฮ้ยคุณมีคุณค่า
อือฮึ อืม
คือเสียงของเขาในวันนั้นนะที่เคยบอกเราอะว่าเฮ้ยเปิ้ลไอเดียแกดีนะแกโอเคเลยแหละเนี่ย เขานั่งกันอยู่70กว่าคนนะเบอร์ใหญ่ๆที่เขาบอกว่าของแกไม่นี่แต่เรารับรู้นะว่าของเปิ้ลน่ะดี
อืม
เฮ้ยอย่างเงี้ยต่อให้ไม่มีเขาแล้วอะเป็นให้ตัวเองได้ไหมล่ะ
อืมอืม
อันเนี้ยคือแบบขอบคุณที่มีหนึ่งคนน่ะเคยบอกเราแบบนั้นแล้วมันก็พิสูจว่าครั้งนั้นน่ะมันดีมาก
อืม
คือพอทำผลงานนั้นออกไปอะเรียกได้ว่าถ้าสมมติว่ามีหลายรางวัลเนาะคือได้แบบแทบทุกรางวัลน่ะ
อืม
ทั้งนั้นที่70คนที่เป็นเบอร์ใหญ่บอกว่าไม่ดีนะแต่เพื่อนคนนี้เชื่อเรา
อืม
คุณค่าในความสัมพันธ์นั้นแหละมันสุดยอดแล้วต่อให้ตัวเขาไม่อยู่แล้วมันอยู่กับเราแบบนี้และเนี่ยที่เราจะพกต่อไป
อืม อืมอืม
ของพี่อาจได้เรื่องของการปล่อยวางเนาะ
อืม
สุดท้ายค่ะสิ่งตอนนี้คิดว่าพร้อมจะปล่อยวางกับความสัมพันธ์นี้แล้วหรือยัง
โอ้ปล่อยไปนาน <chuckles>
ถ้าอันเนี้ยของพี่อาจน่าจะใช่ ของพี่เปิ้ลพอมานั่งทำอีกทีนึงก็ใช่เราก็พร้อมที่จะปล่อยวางความสัมพันธ์นี้แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแยกเป็น6ส่วนเราก็จะเริ่มเห็นว่าเราเห็นสถานการณ์ความเป็นจริงที่เกิดขึ้น
อืม ใช่
เนอะแล้วเราเริ่มดูข้อดีของความสัมพันธ์นั้น ข้อเสียความอึดอัดความทรมานอะไรต่างๆที่มันก็มีเหมือนกันในความสัมพันธ์นั้นหลังจากนั้นเนี่ยเรายอมรับหรือยังว่ามันมีทั้งสองส่วน
อือฮึ
แล้วคุณได้เรียนรู้อะไรจากความสัมพันธ์นั้นที่มันไม่อยู่แล้ว
อืม
แล้วคุณปล่อยวางมันได้หรือยังแล้วถ้าปล่อยวางได้แล้วโอเคก็เก็บคุณค่าที่เราเคยได้อยู่ด้วยกันครั้งหนึ่งเนอะที่ครั้งหนึ่งเราเคยรักกันครั้งหนึ่งเคยอยู่ด้วยกันน่ะก็เก็บกลับมา
อืม อืม อืม
พอคนทำถึงขั้นเนี้ยบางทีมันไม่ใช่วันเดียวพี่อาจ3 เดือนก็มี
อืม
บางคนมาเจอเราหรือคุยกันอาทิตย์หนึ่งกลับบ้านไปเขายังอยู่แค่ส่วนที่หนึ่งเองไม่เป็นไรเลย
อืมอืมอืม
เอาที่พร้อม ครั้งต่อไปมาคุยกันเรื่องข้อดีก็ได้
อืม
ร้องไห้น้ำหูน้ำตาไหลเพราะว่ามันยังรู้สึกกึ่งฝันกึ่งจริงอยู่เลยอะแต่ก็ไม่ได้แย่นะ
อืม
คิดถึงข้อดีเข้าไว้
อืม
แล้วอีกสัปดาห์นึงค่อยมาคิดถึงข้อดีแล้วก็มันก็มีความบางอย่างปะที่มันไม่ได้สวยงามตลอดเราลองมาเห็นสิว่ามันเป็นอะไรบ้าง
อืม อืมอืม
ค่อยๆค่ะ
เพราะว่าของผมกว่าจะได้ก็3 ปีนะ กว่าจะแบบ100%จริงๆอะไรเงี้ยอืม
เพราะฉะนั้นช่วงที่เรากำลังฮิลหรือกำลังเดินจากมาค่ะมันก็เหมือนให้เราหา lost and found ไปเรื่อยๆหาสิ่งที่เสียไปแล้วเราเจออะไรหาสิ่งที่เสียไปแล้วเราเจออะไร
อืม อืม อืมเข้าใจได้ โอเค
นี่แหละวิธีการฮีลใจเนอะจากการที่เวลาที่จากลาเอาจริงๆแค่เปลี่ยนงานหรือว่าเปลี่ยนบ้านหรือว่าแบบ
อืม
เปลี่ยนโรงเรียนก็ทำได้เหมือนกัน
ก็เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสภาพแวดล้อม
ใช่ ตอนนั้นเราอะไรมากเลยโรงเรียนเก่าเพื่อนมันดีมากเลยอะแล้วเพื่อนไม่ดีมีไหมล่ะ
อืม
ไอ้เพื่อนกลุ่มเดิมอะที่มันไม่โอเคอะมีไหม
อืม
ก็มีนะ
อืมอืม
บางคนแบบโหที่เดิมแบบเรารู้สึกว่ามัน safe มากมาอยู่ที่ใหม่แล้วไม่รู้จักใครเลยแต่มันแค่ไม่รู้จักใครเองนะแต่ที่เก่าเรารู้หมดแล้วนะว่าคนนี้ไม่ดีคนนี้ดีคือบางทีเราก็ไม่ได้อยากอยู่ขนาดนั้นไงเราแค่ยังปรับตัวไม่ได้เพราะฉะนั้นพอมาทำกระบวนการนี้ก็จะเห็นเลยว่าของเก่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นบางทีอ่ะ
อืม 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 ของใหม่อาจจะดีกว่าเดิมก็ได้
ใช่ลองเปิดใจไหมแล้วก็เก็บของเก่าไว้เป็นแค่บางอย่างที่เราพกกลับมาใช้ได้
อืม ใช่ งั้นหาแฟนใหม่ดีกว่า
ไม่แน่ไม่แน่ไม่รู้ไม่รู้
เออ อืมแต่ทีนี้มันมีจากเป็นกับจากตายเนอะ
อืม
ครูเปิ้ลว่า ถ้าให้เลือกจากเป็นหรือจากตาย
ว้าย <laughs> มันต้องเลือกเลยเหรอพี่
แบบไหนที่แบบรู้สึกว่าจะจัดการง่ายกว่า
<laughs> ถ้าในมุมครูเปิ้ลเหรอ ว้ายเป็นคำถามที่ตอบยากมากเลยอะ จากเป็นดีกว่าค่ะ
เพราะว่าอะไรครับ
ก็ ไม่รู้สิเพราะเราไม่รู้ว่าหลังชีวิตหลังความตายมันเป็นยังไง
อืมอืม
แล้วก็จากเป็นมันมีโอกาสที่เขาจะไปสร้างคุณค่าอะไรบางอย่างหรือเรายังมีโอกาสที่จะสร้างคุณค่าอะไรกับเขาได้อยู่
อืม
มันก็แค่ เราเดินหลุดออกจากวงโคจรก็เท่านั้นเองเหมือนดาวที่อยู่บนท้องฟ้า วันนี้เราไม่ได้ดึงดูดกันแล้วเราไม่ได้วนโคจรรอบกันแล้วแต่เขาก็ไปสวยงามเปล่งประกายของเขามันก็โอเคไงอันนี้คือจากเป็นใช่ไหมแต่จากตายมันเหมือนเขาดับลงไปแล้วอะ
อืมอืม แต่บางคนก็จะอาจจะมองว่าเฮ้ยถ้าจากตายก็คือจบแล้วไง
ไม่รู้ว่าถ้าในมุมครูเปิ้ลคือชีวิตใครชีวิตมัน
อืม เพราะว่าถ้าอย่างสมมุติว่าบางทีมันก็จะมีอารมณ์นะถ้าสมมติเราจากกันไปแบบเป็นๆ แต่แบบไปเจอกันไม่ได้สมมติ
อืม
คิดถึงกันก็แบบ
อ่า
ทำอะไรก็ไม่ได้
เออ
นะ
เออเออ
แต่ถ้าแบบรู้ว่าตายละอ๋อทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
<laughs>
ก็จบแล้วไงจบแล้ว
สู้ให้รู้กันไปเลยดีกว่าว่ามันหมดสิทธิ์จริงๆใช่ไหมเออเออ
เออเออเอออะไรเงี้ย
ก็ต้องตัดใจจริงๆแหละจริงๆแล้วอะอืม
เออ อืมอืมอืมแต่ทีนี้เวลาที่เราคิดถึง
อือหือ
คนที่จากไปแล้วเนี่ย
อืม
เราจะจัดการกับตัวเองมันคิดถึงอ่ะ
อ่า
เออทำไง
เขาเป็นคนที่เราสามารถสื่อสารได้ไหม
ไม่ได้ตายแล้วตายแล้วสมมติ
อ๋อ
อาจจะสื่อสารด้วยพลังจิต
โอ้งั้นคิดถึงได้ไม่ต้องจัดการเลยความคิดถึงเป็นเรื่องที่ดีนะ
อ่ะแล้วถ้าเขายังอยู่
ถ้าเขายังอยู่ก็เนี่ยถึงได้บอกว่าสื่อสารได้ไหมเออก็ต้องดูความเหมาะสม
เขาอยู่กับผัวเขาสมมติเขาอยู่กับผัวเขาเออ เออ
ต้องดูความเหมาะสมจะบอกว่าเอาจริงๆนะการสื่อสารที่จริงใจอะถ้าเราไม่ได้ไปทำอะไรผิดศีลธรรมนะ สื่อสารได้ เพราะสุดท้ายดู Love Actually ไหมโอ้มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งต้องลองไปดูหนังเรื่อง Love Actually นะคะ
ใครเล่นนะครับ
จำไม่ได้แล้วแต่มันมีหลายคู่ค่ะ มันจะมีผู้ชายคนหนึ่งที่เขารักเพื่อนผู้หญิงคนนี้ของเขามาก
อือฮึ
แล้วเพื่อนผู้หญิงคนนี้ก็แต่งงาน ในหนังเนี่ยเราจะทำความรู้สึกของผู้ชาย เราจะตามผู้ชายคนนี้มากเลยว่าแบบเขาชอบผู้หญิงคนนี้มาก แล้วมีวันหนึ่งผู้หญิงคนนี้เขาก็อยู่กับแฟนเขาที่บ้าน เขาก็ไปกดกิ่ง
คุ้นๆละ
ผู้หญิงคนนี้เขาก็เดินออกมา คราวนี้เขาก็จะชูป้ายบอกรัก
อ๋อ
ฉันน่ะแบบรักเธอมากนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 จำได้ละอืม
การสื่อสารครั้งนั้นสุดท้ายคือเขากอดกันแล้วมันก็จบ
อืม
มันซาบซึ้งมาก เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะ เพื่อนกันหรือใครก็ตามอ่ะ มันมีสถิติน้อยมากที่เลิกคบจากการบอกรัก บอกไปเถอะ คุณคิดถึงเขา คุณรักเขาบอกไปเลย
อ
คืนส่วนใหญ่เสียใจในนาทีสุดท้ายที่ไม่ได้บอก
ม อืมอืมอืม
ลองไปดู5สิ่งที่คนก่อนตายเขารู้สึกว่าเขาเสียใจมากที่สุดคือไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำและหลายครั้งเป็นเรื่องของความสัมพันธ์
อืม
และแบบ รักแต่ไม่กล้าบอกกลัวว่าเขาจะหวั่นไหวเขาหวั่นไหวแป๊บเดียวแล้วความสัมพันธ์ของคุณไม่จบนะคะส่วนใหญ่ก็ถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวลองไป search ให้ 16% เองมั้ง16หรือ 18% เองมั้งที่แบบอุ๊ย เลิกคบกันที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือแบบเลิกกันเป็นแฟนแล้วไปบอกคิดถึงเขาแล้วปรากฏว่าเขาก็เลยเกลียดเลยเนี่ยน้อยมากเปอร์เซ็นต์น้อยมากเพราะฉะนั้นจริงๆความรู้สึกดีๆเนี่ยบอกได้ถ้าเราไม่ได้
อืม
action
อืม
อะไรที่ไปแสดงให้เขาแบบ
ต้องอึดอัด
มาเป็นของเรา
อืม
หรืออึดอัด คือแค่เป็นการสื่อสารนะไม่เป็นไรแล้วเราก็รู้สึกเบาด้วยเพราะว่าเราได้พูดมันออกไป
ตอนพี่เปิ้ลดูเรื่องนั้นอายุเท่าไหร่
โอ้ยนานมาก
ถ้าอย่างนั้นก็คือ
คิดถึงได้
คิดถึงได้
บอกได้ด้วย
บอกได้ด้วย
อืม
ทีนี้พอเรายอมรับได้แล้วว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น จบความสัมพันธ์ไปละ
อืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไปแล้วนะเรายอมรับมันได้ละ
อืม
หลังจากนั้นเราควรจะต้องทำยังไงต่อ
อ้าวยอมรับได้แล้วก็
ไปต่อ move on
ไปต่อมีอะไรทำก็ทำ
แต่ถ้ามันมาเป็นแวบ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 
<laughs>
ก็ธรรมดา
ธรรมดา ใช่มันเป็น grief wave เนาะมันเป็นคลื่นความรู้สึกความทรงจำของเรามันจะยังอยู่โดยเฉพาะกับเรื่องร้ายๆเรื่องรักๆร้ายๆ
อืม อืม
มันเป็น long term memory ค่ะอันนี้คือเป็นการทำงานของสมองอยู่แล้วสมองรักเราอีกแล้ว
อืม
ชอบพาเราจำเรื่องเจ็บช้ำน้ำใจเพราะว่าอะไรก็ตามที่เราเคยเล่นใหญ่ไว้เช่นแบบเดินร้องไห้ตากฝน
อืม
อย่างเงี้ยจากความรักนั้น
จริงๆเริ่มเข้าใจหลักธรรมะมากขึ้นแล้วนะ
ยังไง
ที่เขาบอกว่าสังขารเนี่ยแหละตัวดีสังขารก็คือความคิดเรา
อืม
สังขารไม่เที่ยงสังขารปรุงแต่ง
อืมอืม ค่ะเขาวนมาเพราะว่าเขาอยากจะย้ำให้เรารู้ว่าเราเคยผ่านเรื่องนี้มาแล้วนะ
อืม
ถ้าจะเผื่อต้องกลับไปทำอะไรบางอย่างที่จะทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจอีกอ่ะมีสติตรึกตรองก่อนที่จะเข้าไปลง
อืม
ลงลึกนะ
อืม
เพราะมันคุณเคยมีซีนนั้นนะอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าแบบ
อืมมันเป็นแค่ความทรงจำ
ใช่ถ้าเราแบบไปกิน ไอติมเดินสวนรถไฟพวกเนี้ยมันจะไม่ค่อยจำเท่าไหร่
อืมอืม
แต่นั่นแหละร้องไห้ตากฝนอย่างนั้นน่ะมักจะจำได้
อืม อืม
นั่นแหละสังขารที่มันดึงตึ้งขึ้นมาในหัวเราเพื่อที่จะเตือนเราว่าเอ้ย
อย่าไปเจ็บซ้ำ
เอ้ยใจเย็น
อ
อย่าเพิ่งลืงลึกนะคิดดีๆตึกตองดีๆ
ม อื มเป็นบทเรียน
เป็นบทเรียนที่มีคุณค่านะจ๊ะ
ประมาณนั้น ก็จริงๆถ้ามีการสูญเสียคนที่เรารัก
อือหือ
ก็คือกลับมายอมรับกับตัวเองทบทวนเหตุการณ์แล้วก็ ลอง realize กับตัวเองก่อนว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะครับแล้วก็มันเกิดขึ้นแล้ว
อืม เกิดขึ้นแล้ว
แล้วก็ยอมรับมัน แล้วมันก็จะเบาบางลง
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วหลังจากนั้นก็เมื่อยอมรับได้เราก็จะสามารถไปต่อได้แต่ความคิดถึงเป็นเรื่องปกติมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว
ธรรมดา มาอยู่แล้ว
ยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้นเนี่ยพอเราพูดถึงก็กลับไปคิดถึง
ก็เรามีหัวใจอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่เราไม่มีสมอง
มันก็ต้องคิดถึง เออ <laughs> เรามีพร้อมกันได้ไหม
<laughs> อ๋อโอเคโอเค
<laughs> เออ
ดังนั้นนะครับก็คือให้เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องปกติและอันนี้คือธรรมชาติที่ทุกคนจะต้องเจอ
อืม ใช่ค่ะ
เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาครับการจากลาก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับไม่มีใครอยู่ยงคงกระพันแล้วก็ไม่มีใครอะไรที่มันยั่งยืนได้ตลอดไป
อืม
ยังไงพบก็ต้องมี จาก
จาก มีพราก
เศร้า
ก็อาจจะเจอ
ใช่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 
มีพบก็ต้องมีจาก
เราอาจจะเจอคนที่ดีกว่าเดิม นะครับคิดแต่ว่าโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณครูเปิ้ลมากนะครับแล้วก็ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกด
<laughs>
Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับเพื่อจะได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปวันนี้เราคงต้องจากลากันก่อนครับสวัสดีครับ